เปิดประสบการณ์ครั้งแรกกับการแคะหูแบบศาสตร์ดั้งเดิมของจีนบอกได้เลยว่าลองแล้วจะติดใจเพราะผ่อนคลายจริงๆนี้คุณแฟนเขามาทำงานที่แถวทาวน์อินทาวน์ได้ยินว่ามีร้านนวดดังที่เป็นศาสตร์ดั้งเดิมจากจีนผสมไทยต้องลองสักหน่อย
บอก วัน ได้ จัด
ไปแคะหูแบบดั้งเดิมก็จะมีใช้เสียงและคลื่นความถี่บำบัดความเครียดแรกก็จะเกร็งๆแล้วก็จั๊กจี้หน่อยๆแต่เผลอแป๊บเดียวก็คือหลับไปเลยครับมันสบายและผ่อนคลายจนหลับต่อหน้าคนอื่นแบบไม่รู้ตัวเลยทำจบคอร์สเรียบร้อยคือรู้เลยว่าหัวโล่งมาก
เขา แรก
ฟินสุดๆ ถึงขั้นติดใจกันไปเลย
แค่
หูเสร็จเวลายังเหลือไปต่อกับคอร์สนวดฝ่าเท้าแผนจีนแบบดั้งเดิมระหว่างการแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นก็จะมีการนวดคอบ่าไหล่ให้
ใน
พักกินน้ำกินขนมผลไม้ที่ทางร้านจัดให้สักแป๊บเทาเออร์เลอร์นี่คือบริการดีมากจริงๆ
ที่
นวดกดจุดฝ่าเท้ากันแบบโดนๆแต่เผลอแป๊บเดียวก็คือรู้สึกสบายผ่อนคลายมากๆเลย ไหนจะการตกแต่งร้านที่ชวนผ่อนคลายอุณหภูมิร้านที่เย็นกำลังพอดีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ชวนหลับเป็นที่สุดขั้นติดใจแทบอยากให้แฟนมาประชุมแถวทาวน์อินทาวน์บ่อยๆเลยค่ะที่กำลังมองหาร้านนวดเพื่อสุขภาพแนะนำเลยเทาเออร์เลอร์ทาวน์อินทาวน์สาขาอยู่ที่เยาวราชคลายกันได้ตั้งแต่เที่ยงถึงตี
อุ่น และ ถึง ใคร อีก ผ่อน
2 คลิปหน้าพาทำอะไรดีติดตามมาให้ดีเลย
ส่วน